สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกวางอีกแล้วค่ะอ่าวันนี้ค่ะครูกวางก็มาให้ความรู้เด็กๆนะคะ เกี่ยวกับหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อนอ่าปลอดภัยไว้ก่อนคืออะไร เดี๋ยววันนี้ค่ะครูกวางก็มีความรู้เล็กๆนะคะ มาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วย ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถปฏิบัติการป้องกันตนเองในชีวิตประจำวันได้อะไร อะไรที่เป็นอันตรายกับตัวเด็กๆเองบ้าง และเด็กๆสามารถป้องกันได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน Safety First ความปลอดภัยในเด็กปฐมวัย หนึ่ง ความปลอดภัยในโรงเรียน อย่างแรกก็คือการใช้บันไดนะคะ เมื่อเด็กๆจะขึ้นลงบันได ควรจับราวบันไดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ การใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องเรียนค่ะ หรือการใช้ของแหลมคมนั่นเอง หากเด็กๆจะส่งอุปกรณ์ของมีคมให้ผู้อื่นนะคะ ควรหันด้ามจับให้เขานะคะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ สอง การป้องกันอัคคีภัยนะคะ อันตรายจากไม้ขีดไฟ เตาไฟ และปลั๊กไฟค่ะ สิ่งของเหล่านี้นะคะ เด็กๆควรระมัดระวัง ไม่ควรจะใช้ด้วยตนเองนะคะ หากจะใช้ก็ควรบอกผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆค่ะ สาม ความปลอดภัยในการเดินทางไปกลับโรงเรียนค่ะ การใช้ถนน การปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ อ่า เด็กๆอาจจะเห็นนะคะในภาพมีภาพอะไรบ้างคะ สัญญาณไฟจราจรและก็สัญญาณไฟในการข้ามถนนใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ สัญญาณไฟสีแดงนะคะ ก็คือการหยุดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นรูปไฟสีเขียวก็คือเราสามารถเดินข้ามถนนได้นั่นเองค่ะ อ่า และอีกสัญญาณอันหนึ่งก็คือสัญญาณที่เตือนรถนะคะ ในการขับขี่บนท้องถนนค่ะ หากกำลังขับรถอยู่นะคะ เห็นสัญญาณสีเหลือง แปลว่าเตรียมตัวหยุดค่ะ หากขึ้นสีแดงให้เราหยุดรถค่ะ และถ้าขึ้นสีเขียวแปลว่ารถออกตัวได้นั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปก็คือภาพการนั่งบนรถยนต์นะคะ เห็นไหมคะว่าเขานะคะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเด็กเองเนี่ยก็จะมีที่นั่งสำหรับเขานะคะ เรียกว่าคาร์ซีทนั่นเองค่ะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บในการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ สี่ ความปลอดภัยในบ้านค่ะ การรู้จักระมัดระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะ หากเด็กๆจะต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านให้เด็กๆบอกผู้ปกครองนะคะ ไม่ควรไปเล่นหรือไปใช้ด้วยตนเองนะคะ อ่า ภาพต่อไปการระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์ค่ะ เวลาใช้โทรศัพท์เนี่ยเราควรนั่งหรือยืนคุย ไม่ควรนอนเล่นโทรศัพท์นะคะ ห้า ความปลอดภัยนอกบ้าน การรู้จักป้องกันตนเองโดยการใส่ผ้าปิดจมูกป้องกันเชื้อโรคนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ หรือสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆจะต้องใส่แมสเพื่อป้องกันการติดหรือการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยนะคะ การรู้จักระมัดระวังความปลอดภัยจากแหล่งน้ำค่ะ เมื่อเด็กๆไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นแอ่งน้ำนะคะ เช่น ทะเล น้ำตก หรือสระว่ายน้ำกับคุณพ่อคุณแม่ ให้เด็กๆสวมเสื้อชูชีพป้องกันตนเองไว้นะคะ เพื่อการตกหล่นลงไปในน้ำค่ะ ซึ่งเสื้อชูชีพนะคะ ก็จะช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยลอยตัวอยู่บนน้ำได้แบบไม่จมน้ำเลยค่ะ การระมัดระวังเมื่อเล่นกับสัตว์ค่ะ เด็กๆไม่ควรไปแหย่สัตว์นะคะ ที่ไม่รู้จักหรือไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของตนเองนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดไหนมีพิษ หรือไม่มีพิษ และสัตว์ตัวไหนดุหรือไม่ดุค่ะ หก ความปลอดภัยจากสนามเด็กเล่น เด็กๆต้องรู้จักวิธีการใช้ของเล่นที่ปลอดภัยนะคะ และการใช้สนามเด็กเล่นที่ถูกต้องค่ะ เช่น การปีนป่ายราวนะคะ ไม่ควรปีนขึ้นไปสูงมากนะคะ และควรเล่นโดยมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ หรือการเล่นชิงช้าค่ะ ควรนั่งและแกว่งเบาๆ ไม่ควรแกว่งแรงหรือยืนบนชิงช้านั่นเองค่ะ อ่า เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็จะปลอดภัยจากสิ่งต่างๆได้แน่นอนเลยนะคะ หากเด็กๆจะทำสิ่งใด ต้องคอยระมัดระวังตนเองกันด้วยนะคะ ช่วง vocabulary คำศัพท์น่ารู้ คำแรกนะคะ traffic light เด็กๆพูดตามครูนะคะ traffic light ไฟจราจรค่ะ คำที่สองค่ะ power socket เด็กๆพูดตามครูนะคะ power socket ปลั๊กไฟค่ะ คำที่สามค่ะ playground เด็กๆพูดตามครูนะคะ playground สนามเด็กเล่นค่ะ คำที่สี่ค่ะ life jacket เด็กๆพูดตามครูนะคะ life jacket เสื้อชูชีพค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ car เด็กๆพูดตามครูนะคะ car รถยนต์ค่ะ
จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับความรู้ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าอันตรายเนี่ยมีอยู่รอบตัวเด็กๆเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆยังสงสัยนะคะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆว่าอันเนี้ยทำแล้วมันเป็นอันตรายหรือไม่ ตรงนี้เป็นอันตรายหรือไม่ เราสามารถสอบถามจากผู้ปกครองได้เลยนะคะ เพื่อความมั่นใจนั่นเองค่ะอ่าวันนี้ค่ะเด็กๆหมดเวลาเวลาหมดอีกแล้วค่ะ ครูกวางเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีความรู้อะไรเด็กๆรอติดตามกันนะคะ วันนี้ครูกวางต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย